เลือกสาขาที่ใช่
ถูกใจกับหลักสูตรที่ชอบ
ตอบโจทย์อาชีพที่ใฝ่ฝัน วิทยาลัยชุมชนปัตตานี
วิทยาลัยชุมชนปัตตานี สวัสดีครับ หากคุณอยากเริ่มต้นการพัฒนาตัวเองด้วยการเรียนรู้หลักการทำงานในองค์กรภาครัฐ และอยากเพิ่มพูนการมีภาวะการเป็นผู้นำที่ดี หลักสูตรการปกครองท้องถิ่นจะตอบโจทย์กับความต้องการของคุณครับ
โดยหลักสูตรนี้จะเป็นการนำความรู้หลักการทางรัฐประศาสนศาสตร์ มาบูรณาการกับความเป็นผู้นำในการทำงานร่วมกับชุมชนท้องถิ่นค่ะ
คุณจะได้เรียนรู้วิชาหลักรัฐศาสตร์ กฎหมายอาญา การบริหารทรัพยากรมนุษย์ และอื่นๆ เป็นต้น โดยอาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิ เช่น ปลัดอำเภอ ตำรวจ ผู้บริหารท้องถิ่น และนักกฎหมายผู้ชำนาญการ
สาขาวิชาการปกครองท้องถิ่น เราใช้เวลาในการเรียนทั้งหมด 3 ปี เรียนเฉพาะวันเสาร์ วันอาทิตย์ จากการเรียนการสอนในวิทยาลัยชุมชนปัตตานี และโรงเรียนเทศบาล1บ้านตาลุบันค่ะ
ข้าราชการ เจ้าหน้าที่ของรัฐ พนักงานรัฐวิสาหกิจ ผู้นำท้องถิ่น ผู้นำภาคประชาสังคม เจ้าหน้าที่ในองค์กรระหว่างประเทศ ตำรวจ และทหาร
หากเพื่อนๆคนไหนสนใจสามารถคลิกเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์
www.pncc.ac.th
หรือสามารถโทรสอบถามหมายเลข
073-460-205
เรียนสนุก
ทุกคนเฮฮา
สาระเราก็ดีเยี่ยม
แล้วก็ดีเยี่ยม
แล้วอย่าลืมมาเป็นครอบครัวสาขาวิชาการปกครองท้องถิ่น วิทยาลัยชุมชนปัตตานีกันนะคะ
วิทยาลัยชุมชนปัตตานีกันนะครับ